ไม่อยากเหยียบคันเร่งอ่ะเราก็สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะครับถ้าอยู่ที่แปดสิบเราล็อกที่แปดสิบได้เลยอยู่ที่ร้อยล็อกที่ร้อยได้เลยหรือที่ร้อยสี่เราสามารถล็อกได้เลยนะครับผมเป็นออปชั่นอะไรไหมครับทาดาดานี่ครับผม sunroof นะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับคันนี้ถ้าเป็นไซส์ผมนั่งนะครับเต็มที่ก็น่าจะนั่งได้ประมาณสองคนตรงนี้ต้องบอกงี้นะครับมีตัวเสียบ HDMI ด้วยนะครับสามารถดูหนังได้เลย สวัสดีครับมาพบกับกล้องอีกตามเคยนะครับผมก้องวิสารออโต้คาร์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับกล้องไม่ได้พาไปเที่ยวนะครับกล้องไม่ได้พาไปไหนที่นะครับวันนี้กล้องจะมา รีวิวรถนะครับผมก็คือแนะนำรถคันคันหนึ่งนะครับผมซึ่งว่าคันนี้เป็นคันที่น่าใช้เลยทีเดียวครับเหมาะสำหรับวิ่งในเมืองและวิ่งต่างจังหวัดนะครับผมมาดูเลยนะครับจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น All New นะครับผม Honda All New HR-V นะครับผมซึ่งว่าตัวนี้เรียกง่ายเลยครับว่าเป็นนวัตกรรมและโฉมใหม่ทีเดียวเลยนะครับเรามาดูนะครับผมคันนี้จะมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมคันนี้นะครับได้ตกแต่งออกมาใหม่นะครับ โฉมสไตล์ แนวสปอร์ตมากเลยนะครับผมเริ่มจากไฟหน้านะครับผมอ่าเริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับเป็นสไตล์เรียวนะครับผมอ่าประกอบด้วย แอล อี ดี นะครับลูกแก้วนะครับผมให้ความส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับผมพร้อมกับกระจังหน้านะครับผมที่ตกแต่งมาด้วย ลายตัดสีดำนะครับผมซึ่งให้รถคันนี้ดู มีสไตล์มากขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ ตกแต่งด้วยเรื่องจากสปอตไลท์ข้างล่างนะครับผมอ่าสปอตไลท์ข้างล่าง นะครับ ซึ่งว่าช่วยได้อีกเยอะเลยนะครับ ต้องบอกต้องบอกตรงเลยนะครับว่าคันนี้เป็นรถที่น่าใช้มากตัวนี้นะครับเป็นตัว All New Honda HR-V นะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผมคือเป็นตัวท็อปเลยนะครับอาจจะมีออปชันอย่างอื่นอะไรอีกอีกบ้างเรามาชมกันด้านข้างนะครับอย่างเช่นล้อนะครับประกอบเป็นด้วยนะครับผมแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับผมซึ่งว่าลายตัวนี้นะครับจะเป็นลายห้าแฉกนะครับผมอ่าสลับเล่นลายนะครับเป็นโครเมียมกับสีดำนะครับซึ่งว่าให้ความหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับผมเป็นแม็กเหมือนเรียกง่ายว่าเหมือนแม็กแต่งเลยทีเดียวนะครับผมอ่านะครับผมแล้วก็มาด้วยถึงกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมช่วยเพิ่มในการมองนะครับว่ารถจะเลี้ยวทางฝั่งไหนจะบางคนมองไม่เห็นข้างหน้านะครับบางคนมองที่กระจกด้านข้างก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มเป็นปุ่มที่ว่าเราไม่ต้องใช้กุญแจเปิดหรือต้องใช้รีโมทกดเลยนะครับเราแค่ขึ้นรถนะครับเลยขึ้นรถปุ๊บเรามาปุ๊บเรากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมรถจะปลดล็อกอัตโนมัติ ด้านหลังนะครับผมก็จะประกอบด้วยไฟท้ายนะครับที่ตกแต่งใหม่นะครับผมเป็นลายมาเลยนะครับผมพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมช่วยเพิ่มความส่องสว่างให้มากขึ้นประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับอ่ามีสองจุดสองจุดเลยนะครับเซ็นเซอร์นี่เอาไว้ทำอะไรครับเวลา มี ของวางอยู่ด้านล่างซึ่งว่าบางทีเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะตรวจจับและร้องดังอยู่ข้างในรถว่าเราใกล้ชนแล้วนะหรือถอยจอดมันจะช่วยมันจะช่วยเรา support ได้เยอะเลยนะครับมาพร้อมกับกล้องหลังโอ้โหซึ่งว่าคันนี้เรียกง่ายเลยว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับว่าจะกว้างมากแค่ไหนนะครับมา อ่ะสุดท้ายน้ำค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับคือถ้าเราพับเบาะไปเนี่ย ถ้าเราพับเบาะไปเนี่ย สามารถแบบว่า จะเป็นพื้นเรียบจะเป็นพื้นเรียบพื้นเรียบได้เลยนะครับผมซึ่งว่าเขาเรียกว่าไงตั้งวงเล่นไพ่ได้เลยนะครับผมอ่าซึ่งว่าใส่ของหรือบรรจุสิ่งของเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวห้าที่นั่งนะครับ แค่เรายังไม่พับเบาะลงมานะครับเราสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใส่อะไรได้ได้เยอะเลยนะครับซึ่งเรียกง่ายว่ากว้างเลยทีเดียว นะครับ อ่ะมา เรามาชมภายในกันต่อดีกว่าครับภายในมันจะมีอะไรบ้างนะครับออปชั่นจะเยอะมากแค่ไหนเรามาชมกัน อ่าครับผมมาถึงภายในนะครับเริ่มจากด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังถามว่าความกว้างของเจ้าตัว HR-V เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้กว้างถึงที่สุดนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้เล็กนะครับแต่ซึ่งขนาด ช่วงช่วงของมันเนี่ยครับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่ขนาดผมหนักร้อยกว่าโลนะครับผมซึ่งว่ามันให้ความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าสบายนะครับผมนั่งแล้วรู้สึกแบบไม่อึดอัดนะครับอ่าด้วยความกว้างนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้าเรานั่งรถเก๋งใช่ไหมครับถ้าคนแบบตัวสูงเดี๋ยวผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับแน่นอนเข่าเนี่ยต้องชน เบาะแน่นอนแล้วคราวนี้มันให้รู้สึกแบบว่าความอึดอัดแต่ตัวนี้ซึ่งว่าช่วงและขนาดค่อนข้างที่จะยาวนะครับมันเลยทำให้ห้องโดยสารของคนนั่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ให้ใช้สอยได้อีกนะครับได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นไซส์ผมนั่งนะครับเต็มที่ก็น่าจะนั่งได้ประมาณสองคนนะครับแต่ถ้าตัวเล็กนั่งได้ถึงสามคนเลยครับแล้วก็จะมีนะครับที่พิงแขนนะครับผมเอาไว้แบบว่านั่งกันนะครับแล้วก็ไว้พิงแขนนะครับผมไฟในเก๋งก็เรียกไฟในเก๋งนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่าง แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี เนี่ยมีผลต่อความสว่างยังไงครับก็ซึ่งว่ามีผลต่อความสว่างมากดีกว่าไฟเรียกไฟสีเหลืองครับไฟไฟเดิมมันนะครับเพราะไฟ แอล อี ดี เนี่ยความความละเอียดมันสูงเพื่อให้ความสว่างนะครับเพราะรถสมัยนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นใช้ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไม่ว่าจะเป็นไฟหลังนะครับผมซึ่งว่าจะช่วยความส่องสว่างได้ค่อนข้างมากป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อนะครับออปชั่นข้างหน้าจะมีอะไรบ้างป่ะครับไปติดตามชมกัน อ่าครับมาถึงข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเน้นออปชั่นเยอะมากนะครับ เจ้าตัว HR-V ตัวนี้นะครับ มันให้สไตล์แบบความหรูหรานะครับ สไตล์สปอร์ตนั่งแล้วผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยชอบอะครับ เพราะว่าออปชันอย่างแรกนะครับ คือเรื่องระบบ multifunction นะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียง หรือปรับหน้าจอหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ จากบนพวงมาลัยได้เลยนะครับผมซึ่งว่าให้ความสะดวกสบายค่อนข้างมากนะครับ มาพร้อมกับด้วยระบบ cruise control นะครับ เวลาเอาไว้ออกต่างจังหวัด เกิดอาการเมื่อยล้านะครับ เกิดอาการแบบว่าไม่อยากเหยียบคันเร่งอ่ะ เราก็สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ที่ แปดสิบ เราล็อกที่ แปดสิบ ได้เลย อยู่ที่ ร้อย ล็อกที่ ร้อย ได้เลย หรืออยู่ที่ ร้อยสี่ เราสามารถล็อกได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมเป็นปุ่มรับสายโทรศัพท์กับตรงพวงมาลัยเลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อ Bluetooth เข้าไปใช่ไหมครับ เวลามีสายเข้าเข้ามาเนี่ยปุ๊บเราสามารถรับสายวางสายได้เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งว่าให้ความสะดวกสบายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมอ่าจะมีปุ่มปรับตัวโหมดหน้าจออีกนะครับผมอ่าซึ่งว่าปรับดูค่าของตัวรถนะครับ ปรับดูค่าต่างๆนะครับ ผมมาพร้อมกับเกียร์ เกียร์นี่คือแบบเป็นลุคเป็นแนวไปเลยนะครับ ผมกับ Honda ตัวเก่าๆนะครับ Honda ตัวเก่าก็คือว่าจะเป็นเกียร์แบบธรรมดา แต่ตัวนี้เกียร์เนี่ยพอมองเข้าไปแล้วเนี่ย มันให้เรื่องของความหรูมากเลยนะครับ ผมซึ่งว่ารถคันนี้ได้แบบได้ความหรูค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ มาพร้อมกับเบรกมือเบรกมือปกติใช่ไหมเบรกมือจะเป็นตัวยก อ่าจะเป็นเบรกมือไว้ดึงดึงธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เบรกมือใหม่นะครับ เปลี่ยนเบรกมือใหม่ก็คือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ผมสามารถแบบว่าไม่ต้องแบบว่าคอยดึงนู่นนี่นั่นนะฮะไม่ไม่ใช่แบบสายสลิงเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันเป็นดิสเบรกแล้วนะครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง มันให้เป็นระบบไฟฟ้ามาเลยนะครับ สามารถถ้ากดเรากดลงปุ๊บเบรกมือจะปล่อยทันทีนะครับเบรกมือจะปลดแล้วเรากดปุ๊บมันก็จะล็อกทันทีนะครับผมแล้วนะครับมาพร้อมกับจอ แอล อี ดี นะครับทำได้หลายอย่างนะครับผมสามารถดูสามารถฟังเพลงได้อะไรได้นะครับผมอ่ามีข้อมูลครบถ้วนนะครับผมแล้วแถม มีระบบกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังเนี่ย ก็จะหมุนตามพวงมาลัยแล้วครับเนี่ยมันจะมีเส้นเห็นไหมครับมันจะหมุนตามพวงมาลัยเลยก็คือว่าเป็นกล้องแบบว่าเวลาถอยเนี่ยกะระยะให้กับเรานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา อ่านะครับเห็นไหมครับ อ่า ซึ่งว่าถ้าเราถ้าเราเราจะรู้ยังไงว่าเราจอดตรงแล้วหรือเราพวงมาลัยเราตรงไหมนะครับผมเราดูได้เลยนะครับพอถ้าเราถ้าเราหมุนปุ๊บจะเป็นนะจะเป็นเส้นสีส้ม แต่ถ้าเราคืนพวงมาลัยปุ๊บอยู่จังหวะจุดกลางเนี่ยครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับบ่งบอกได้เลยนะครับผมแล้วจุดเด่นคันนี้เลยนะครับผมจุดเด่นคันนี้เลยนะครับอยู่ที่ paddle shift นะครับอ่า paddle shift มีประโยชน์อะไรเวลาเราปกติปกติปกติใช่ไหมถ้าเป็นรถสมัยแต่ก่อน เวลาเราจะเชิญเกียร์หรือเราจะเร่งเกียร์เราต้องกระแทกคันเร่ง กระแทกคันเร่งลงไป ซึ่งว่าพอกระแทกคันเร่งลงไปปุ๊บมันจะให้ มันจะให้เกิดอาการที่ว่าเครื่องกระตุกหรือไม่เป็นการแบบว่าสิ้นสิ้นเปลืองน้ำมันมากเกินไป เพราะว่าเรากระแทกคันเร่งไปปุ๊บเพื่อที่จะเชิญเกียร์หรือไม่เราปรับจากตัวคันเกียร์นะครับเป็นเกียร์สามเกียร์สองเกียร์ low นะครับผมอ่าซึ่งว่ามันยุ่งยากมากเกินไป เจ้า Honda HR-V ก็เลยออกแบบมามีด้วยมี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ก็คือเราสามารถบอกว่าเราจะแซงใครอะไรใครเนี่ยเราไม่ต้องกระแทกคันเร่งเลย เราสามารถกดเชิญเกียร์ได้เลยนะครับผมอ่าสามารถกดเล่นได้เลย ให้อารมณ์ของออโต้กึ่ง manual ได้เลยนะครับผมอ่านะครับแล้วไฮไลท์จุดสำคัญนะครับ ซึ่งว่าต้องบอกอย่างว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยหายากนะที่จะมีระบบนี้อ่าหายากมากเลยที่จะมีระบบนี้ ซึ่งว่าน้อยคันมากนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใช่แบบรถปีใหม่รถปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปเลยนะครับไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมเป็นออปชั่นอะไรไหมครับทาดาดามนี่ครับผม sunroof นะครับผมต้องบอกได้เลยครับเจ้า HR-V ตัวนี้นะครับมี sunroof ให้เราด้วยนะครับผมนี่เป็นระบบไฟฟ้าเลย sunroof นะครับอ่าเห็นไหมอ่าให้บรรยากาศถ่ายเทเข้ามาได้นะครับ sunroof มีไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้แบบสไตล์แบบกลุ่มคนที่แบบว่าชอบชอบเที่ยว อย่างเช่นเที่ยวเขาต้องการสัมผัสแบบบรรยากาศบรรยากาศของหุบเขาบรรยากาศสดชื่นอะไรเงี้ยครับสามารถยืนขึ้นได้เลยนะครับผมอ่ามุดออกไปได้เลย แต่จะไปนั่งบนหลังคาไม่ได้เดี๋ยวหลังคาบุบนะ <laughs> ไปนั่งไม่ได้นะครับ หรือในทะเลไปเที่ยวทะเลทะลงทะเลอะไรเงี้ยอากาศดีๆลมแรงๆใช่ไหมครับอยากสัมผัสอากาศนะครับไม่ต้องเปิดกระจกนะครับไม่ต้องเปิดกระจกสามารถเปิดสรุปได้เลยนะครับเราสามารถมองมองเห็นท้องฟ้าได้อะไรได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมอ่านะครับเนี่ยอ่าเราปิดเข้าไปปุ๊บอ่าสรุปตัวนี้จะยาวมากนะครับยาวมากนะครับอ่าเป็นเป็นตัวใหญ่เลยแต่เราจะเปิดได้ช่องเดียวนะครับจะมีสองช่องนะครับช่องนี้เอาไว้มองนะครับช่องนี้เอาไว้เปิดนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีระบบปิดม่านอ่าม่านสรุปอัตโนมัตินะครับซึ่งว่าให้ความหรูหราและความสปอร์ตมากทีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนออปชันอย่างอื่นนะครับเจ้าตัวนี้ส่วนออปชันอย่างอื่นนะครับก็จะมีเรื่องของ AUX USB นะครับที่เสียบ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ต้องบอกงี้นะครับมีตัวเสียบ HDMI ด้วยนะครับสามารถดูหนังได้เลยนะครับนี่ออปชันที่ที่ตัวอื่นไม่มีนะครับแต่ HR-V เรามีนะครับผมอ่าเป็นปุ่มกดเสียบ HDMI นะครับซึ่งว่าเริ่มหลงรักแล้วอะครับ <laughs> เริ่มเริ่มหลงรักเจ้าตัว HR-V แล้วครับได้ออปชันที่ดีมากนะครับผมในราคาที่ไม่แรงในราคาที่เบาด้วยตรงนี้ออกห้างป้ายแดงก็โอ้เป็นล้านเหมือนกันนะมาพร้อม Airbag อ่าจุดเด่นอีก Airbag หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับข้างหลัง ห้า หก Airbag ทั้งหมดอีกหกจุดครบคันเลยทีเดียวซื้อคันเดียวนะครับได้ครบเหมือน Accord เหมือน Camry เลยนะครับผมอ่าออปชันนี่มามาแบบไซส์เดียวเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างหน้ารถกันดีกว่าครับผมไป ก็บอกได้เลยนะครับว่าออปชันนี่ครบทีเดียวเลยครับแล้วเรื่องความหรูหรานี่คือต้องยกให้เจ้าตัว HR-V เลยนะครับผมซึ่งว่าตัวนี้นะครับผมรถที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์มีนะครับผมจะเป็น HR-V นะครับผมตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ อี แอล ตัวท็อปเลยนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับผมสีขาวคันนี้เลยนะครับผมในราคาไม่แพงเลยออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะครับผมแต่วันนี้เป็นล้านเราไม่ขายนะครับผมในราคามือสองเนี่ยอยู่ราคาอยู่ หกแสนกว่าบาทเองอ่าในราคา หกแสนกว่าบาทเองน่าใช้เลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่ยังหารถอยู่นะครับผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยเจ้าตัว HR-V ดีไหมหรือตัวอื่นดีไหมอ่าหารถแนวสไตล์ครอบครัวอย่างนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ HR-V นะครับผมตัวนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรดีๆจะมานำเสนออีกนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าชอบกล้องนะครับให้กดไลค์นะครับผมอ่านะครับยังไงเรามาเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวต่อไปปุ๊บคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปรีวิวอะไรหรือจะทำอะไรอีกนะครับโปรดติดตามชมนะครับผมอย่างนั้นขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย